วันนี้พบกับเรา2บอยเหมือนเดิมนะครับบอยบางแคและบอยบางปูครับวันนี้วันที่3ในเมืองเสิ่นหยางนะครับแต่ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนครับ เพราะฉะนั้นตามเราไปนะครับที่ร้านอาหารจีนนะครับเราจะพาไปชิมเมนูของท้องถิ่นที่เมืองเสิ่นหยางกันครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านนะครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมที่พักของเราครับตอนนี้ก็นี่มีเมนูต่างๆที่จะให้เราได้ลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เมนู พวกนี้นี่เราจะ เราก็ไม่เคยกินมาก่อนนะครับที่ไทยเราก็มาลอง ไปพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ เซียงจูหยวนเซียงจูหยวน
啊？
yeah เซียงจูหยวน
你在这儿啊？
yeah เซียงจูหยวน
那个多钱呢？
เนาะ
多钱呢？那是酸辣米粉儿，酸辣粉儿，
โซล่าเฝอ
啊，
โซล่าเฝอ
是酸辣粉儿，
หนึ่ง
要一个。
นี่สั่งอะไรไหมครับ
用糯米粉18，那个酸辣粉16。
ยงอ้วหมีเฝอมีอุปสรรคกันเล็กน้อยนะครับในเรื่องการสื่อสารเพราะว่าที่นี่ครับคนจีนเขาก็จะพูดแต่ภาษาจีนนะครับจะไม่พูดภาษาอังกฤษเราก็อาจจะ คุยกันลำบากนิดนึงแต่ว่า อาจจะไม่ได้ยากเกินความเข้าใจนะครับก็ สื่อสารกันพอเข้าใจแล้วสามารถสั่งอาหารได้เดี๋ยว รออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขา ทำมาก่อนแล้วเราจะไปชิมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ เมนูที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่า <laughs> มันเรียกว่าอะไรนะครับ
嗯，
เมนูเป็น
这是怎的？
ฮะ
我没明白，你说啥？
ชื่อ ชื่อ
啊，对呀，这个你搁辣的，
อ๋อนั่น
啊，
ชื่อ
啊，对，
ส่วน อ๋อเล็กใช่
嗯，好嘞。
อ๋อ เนี่ย อันนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วลักษณะก็เป็น น่าจะคล้ายๆเส้นบุกนะครับ เป็นเส้นบุก ในซุป ต้น แบบตำรับของจีนนะครับแต่ว่า อาหารที่นี่ของเมืองเสิ่นหยางก็จะอาจจะได้รับอิทธิพลหรือว่าวัฒนธรรมจากเกาหลีเหนือมาอีกทีนะครับเพราะว่าเสิ่นหยางมีพื้นที่ติดกับเกาหลีเหนือนะครับก็ได้รับวัฒนธรรมส่วนหนึ่งมาในเรื่อง อาหารการกินนี่ก็อาจจะเป็นการผสมผสานกันทางวัฒนธรรมระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือนะครับก็ หน้าตาคล้ายๆเส้นบุกนะครับมี ผักชีต้นหอมแล้วก็มีถั่วลิสงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ใช้ได้ครับใช้ได้ รสชาติอารมณ์คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะครับ ก็ ถือว่า ไม่ได้กินยากมากเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่า คุ้นเคยดีนะครับ เป็นรสชาติที่คนไทยสามารถทานได้ครับ เดี๋ยวเราจะ ทานแบบคนจีนให้ดูนะครับ นี่ครับ วิธีการกินของคนจีนก็คือจะต้องซดน้ำซุปให้เสียงดังๆนะครับ เพื่อที่จะ รับรู้รสชาติแล้วก็สัมผัสได้ถึงความอร่อยของอาหารชนิดนั้นๆนะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ